ซีนนี้ขำไม่ไหวแล้ว อบเชยถึงกับยิ้มอ่อนให้กับพ่อโย่งแม่ก้อย ที่หยิบชุดผีเสื้อสุดแสนน่ารักใส่ให้หนู ก็ไม่คิดว่าจะแน่นไปทุกอนูสักขนาดนี้ลูกเอ๋ยเมื่อพ่อโย่งแม่ก้อย หยิบชุดผีเสื้อสุดแสนน่ารัก ที่ซื้อไว้เมื่อเนิ่นนานตั้งแต่ก่อน น้องอบเชยจะเกิดมา ลองใส่ให้ แต่สภาพที่เห็นกลับไปเป็นอย่างที่คิด นึกว่าใส่แล้วจะพอดีเป๊ะ เหมือนผีเสื้อบินได้ แต่กลับกลายเป็นแน่นจนรูดซิปแทบไม่ได้ งานนี้พ่อโย่งเลยขอถ่ายคลิปเก็บไว้ซะเลย พร้อมแคปชั่นแบบนี้ ก่อนที่เราสองคนจะแต่งงานกัน คุณก้อยแอบซื้อชุดเด็กไว้หนึ่งชุด เขาบอกว่าเห็นแล้วน่ารักมาก และก็ตั้งใจว่าถ้ามีลูกจะให้ใส่ชุดนี้ให้ได้เลย สุดท้ายแล้วก็เก็บไว้ในตู้จนลืมไปเลยว่าเคยซื้อไว้มาเจออีกที ก็ตอนที่อบเชยตัวใหญ่มากแล้วลุ้นมากว่าจะใส่ได้ไหมนะ แต่โชคดีที่ยังใส่ให้คุณแม่ ชื่นใจได้บ้าง ถึงจะคับไปหน่อยก็เหอะ ผลลัพธ์ก็เป็นอย่างที่เห็นครับ ตัวตึงเลยลูกเอ้ย #yongkoifamily #โอเอ้ยเจ้าอบเชย #พ่อแม่เล่นอะไรกันคะ ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์อิโมจิรูปหัวเราะกันสนั่น IG